คุณเศรษฐาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในคลิปของพรรคเพื่อไทยนะครับว่า แปด ปีที่ผ่านมานะครับเศรษฐกิจถดถอยโชคร้ายที่เราเจอกับโควิดรัฐบาลบริหารหนี้สาธารณะไม่ดีพืชผลการเกษตรตกต่ำคอร์รัปชันสูง สูงนะครับดัชนีความสุขก็ลดต่ำลง นะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของสิทธิเสรีภาพก็ลดลง นะฮะแล้วก็มีการไล่คนออกไปคนที่มีศักยภาพก็ไล่ออกไป ก็ไม่แน่ใจว่าจะยกตัวอย่างได้ไหมคุณเศรษฐาจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าใครที่ออกไปจากประเทศไทยเพราะถูกไล่ไปหรือว่าเขาชังชาติแล้วก็ออกนอกประเทศเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพอย่างที่คุณเศรษฐาว่าเนี่ยยกตัวอย่างได้ไหมมีใครบ้าง ที่เขาไปอยู่ต่างประเทศเสียแล้วก็ไม่กลับมาอยู่ในประเทศไทยทั้งที่เป็นคนที่มีศักยภาพเนี่ย กรณีของคุณทักษิณเนี่ยอันนี้อยู่ในคำจำกัดความนี้ด้วยกันหรือเปล่าครับ เอออันนั้นไปเองเนาะไปตั้งแต่ ปี สองพันแปด นะอันนั้นไปเองแล้วก็ไม่กลับมาไม่มีใครไล่ นะครับอันนี้ก็ก็อาจจะต้องสอบถามคุณเศรษฐาเพิ่มเติม คุณเศรษฐาบอกว่า แปด ปีเศรษฐกิจถดถอย ก็คงเป็นความจริงเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่ไม่ประสบปัญหา สาม ปีที่เผชิญกับสถานการณ์โควิดต้องยอมรับครับว่าทุกประเทศมีปัญหากันทั่วโลกประเทศไทยเราก็มี แต่ในขณะเดียวกันถ้าไปดูผลประกอบการของบริษัทแสนสิริของคุณเศรษฐา เอาว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคุณผู้ชมดูตัวเลขนี้นะ คุณเศรษฐาในฐานะประธานอำนวยการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิรินะครับบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยแสนสิริได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มลูกค้าและผลประกอบการที่แข็งแกร่งทั้งในด้านผลงานยอดขายรวมทั้งทำได้ถึง ห้าหมื่น ล้านนะครับ นะปี หกห้า เนี่ยทำได้ถึง ห้าหมื่น ล้านโตขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่ผ่านมา โต สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขาย ห้าหมื่น ล้าน โดยรายได้รวมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสาม ล้านเป็นรายได้จากการขายโครงการที่อยู่อาศัย สามหมื่นเจ็ดร้อยสิบหก ล้าน หลักหลังจากที่อยู่อาศัยประเภทแนวราบและแนวสูงชัดชัดสัดส่วนชัดเจน หกสิบเจ็ด ถึงต่อ สามสิบสาม แสนสิริมีกำไรสุทธิโดดเด่นโดยมีกำไรสุทธิสูงสุด สี่พันสองร้อยแปดสิบ ล้านเพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ ที่มีกำไรสูงสุดสุทธิ สองพันสิบเจ็ด ล้าน นะครับโดยเพิ่มมาเป็นถึง หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นบริษัทที่มีอัตราการเติบโตด้านกำไรสูงที่สุดในอุตสาหกรรมหรือกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในขณะนี้อัตรากำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวม โตขึ้นจากปีก่อนนะครับที่เคยได้ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาถึง สามสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไตรมาส สี่ทับหกห้า มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านกำไรสุทธิกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านโตขึ้น สี่ร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนทำกำไรในไตรมาสเดียวทะลุสูงสุดเป็นประวัติการณ์